กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่งกว้าง สิบแปด เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร มีพื้นที่เท่าใด ให้แสดงวิธีคิดและหาคำตอบนะคะ ให้หาพื้นที่ของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก พื้นที่ของรูปอะไรคะ ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจะนำความกว้างคูณด้วยความยาว เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาว แล้วกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่นะคะ เราก็จะต้องนำความกว้างก็คือ สิบแปด คูณด้วยความยาวก็คือคูณด้วย สามสิบ เท่ากับ สิบแปด คูณ สามสิบ ทำการคูณเลขนะคะ ศูนย์ ยกลงมาเลยค่ะ ไม่มีตัวคูณใส่ศูนย์ก่อนนะคะ คูณแบบห้อยศูนย์นะคะ ต่อไปนำ สาม คูณแปด เป็น ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง ต่อไปนำ สาม คูณหนึ่ง เป็น สาม ทดอีกสอง เป็น ห้า สิบแปด คูณ สามสิบ ได้ ห้าร้อยสี่สิบ พื้นที่หน่วยเป็นตาราง ความยาวเป็นเซนติเมตร ก็จะได้หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนะคะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางเซนติเมตร ตอบ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางเซนติเมตร